เอวัมเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา พาราณสิยัง วิหะระติ อิสิปะตะเน มิคะทาเย ตัต ตัตระโข ภะคะวา ปัญจะวัคคิเย ภิกขู อามันติสิ อามันเตสิ เทวะเม ภิกขะเว อันตา ปัพพะชิเตนะ เนสะ เนเสวิตัพพา โย จายัง กาเมสุ กามะสุขัลลิกานุโยโค หีโน คัมโม โปถุชชะนิโก อะนะริโย อะนันถะสันหิโต โย จายัง อัตตะกิละมะถานุโยโค ทุกโข อะนะริโย อะนัตถะสันหิโต เอเต เต ภิกขะเว อุโภ อันเต อะนุปะคัมมะ มัชฌิมา ปะฏิปะทา ตะถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกะระณี ญาณะกะระณี อุปะสะมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตตติ กะตะมา จะสา ภิกขะเว มัชฌิมา ปะฏิปะทา ตะถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกะระณี ญาณะกะระณี อุปะสะมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตตติ อะยะเมวะ อริโย อัฏฐังคิโก มัคโค เสยยะทีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวาจาโม สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อะยะโขสา ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อะทังโขปนะ ภิกขเว ทุกขังอริยสัจจัง ชาติปิทุกขะ ทุกขาชราปิ ทุกขามรณัมปิ ทุกขังโสกะปริเทวทุกขเทมะ นัส นัสสุปายาสาปิ ทุกขาอัปปิเยหิ สัมปโยโค ทุกโขปิเยหิ วิปโยโค ทุกโขยัมปิจฉัง นะละภติตัมปิทุกขัง สังขิตเตนะปัจจุปาทานขันธาทุกขา อิทาโขปนะ ภิกขเว ทุกขสมุทโยอริยสัจจัง ญายัง ตัณหาโปโนภวิกา นันนิราคะสหคตา ตัตตราตัตตรานิ ภินันทินี เสยยทีทังกามาตัณหา ภวันภวตัณหา วิภวตัณหา อิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจัง ตัสสาเยวะตัณหายะอสะอเสสวิราคนิโรโธ จาโคปตินิสักโคมุตติ อนาลโยทิขทิ อิทังโขปนะภิกขเว ทุกขานิโรธคามินี ปฏิปทาอริยสัจจัง อายะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโค เสยยทีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวายโม สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อะทัง อะทังทุกขังอริยสัจจัง เม ภิกขเวปุพเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจัง ปริญ เยยันติ เม ภิกขเวปุพเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจัง ปันปริญญาตันติเม ภิกขเว บุพเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขสมุ สมุทโย อริยสัจจัน อริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจังปหาตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขสมุทโย อริยสะ อริยสัจจังปาหิ นันติ เม ภิกขเวปุพเพ อนันุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขสะ อิทังทุกขนิโรโธ อริยสัจจันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อนันุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิ อโลโกอุทปาทิ ตัง ตังโขปนิทังทุกขนิโรโธ อริย อริยสัจจัง สัจฉิกาตพันนิติ เม ภิกขเวปุพเพ อานะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ ตังโขปานิทังทุกขนิโรโธ อริยสัจจัง สัจ สัจฉิกตันติ เม ภิกขเวปุพเพ อนันุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติ เม ภิกขเวปุพเพ อนันุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินี ปฏิปทาอริยสัจจันภาเวภาเวตพันติ เม ภิกขเวปุพเพ อนันุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินี ปฏิปทาอริยสัจอริยสัจจัง ภาวิตันติ เม ภิกขเวปุพเพ อนันุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ ยาวะกีวัญจะเม ภิกขเว อิเมสุ จะตูสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปริวัตตัง ทวาทสาการัง ยถาภูตัง ญาณทัสสนัง นวิสุท นวิสุทธัง อโหสิ เนวะตาวาหัง ภิกขเว สเทวเก โลเก สมาระเก สพรหมเก สัสสมณพรหมานิยา ปชายะ สเทวมนุสสายะ อนุตตรัง สัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิง ตะโยจะโขเม ภิกขเว อิเมสุ จตูสุ อริยสัจจัน อริยสัจเจสุ เอวันติปริวัตตัง ทวาทสาการัง ยถาภูตัง ญาณทัสสนัง สุวิสุทธัง อโหสิ อะถาหัง ภิกขเว เสเทนะเก โลเก สมะระเก สพรหมเก สัสสมพรหมนิยา ปชายา สเทวมนุสสายะ อนุตตรัง สัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธปัจจันญาณิง ญาสิง ญาณัญ ญาณัญจะปนะเมทัสสนัง อุปทาทิ อกุป อกุปปาเมวิมุตติ ตยมันติมาชาตินัตถิธานิ อุนัพพเวติ อิทมะ อิทมะโวจะ ภควา อัตตะ อัตตมนาปัญจวัคคียา ภิกขุภควโตภาสิตัง อภินันทุง อิ อิมัสสมินจะ ปะนาเวยากรณังสมิง อัป พัญญมาเต อายัสสมะโต โกณฑัญญสะวิระชัง วีตะมะลัง ธัมมจักขุง อุทปาทิ ยังกินจิสมุทยธัมมัง สัพพัง ตัง สัพพันตัง นิโรธธัมมันติ ปวัต ปวัตติเตจะภควตาธัมมจักเก ภุมมา เทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควา เอตัมภควตา พาราณสิยัง อิสิปเตเน มิเค มิคะทาเย อนุตตรัง ธัมมจักกัง ปวัตติตัง อปติวัตติยัง สมะเนนะ วาพรหมาวาพรหมเนนะ วาเท เวนะ วามาเลนะ วาพรหมุนา วาเกนะ วาเกนะจิ วาโลกัสสมินติ ภุมมานังเทวานัง สัทธังสุตวา จาตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง จาตุมหารา จาตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวา ตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตาตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวา ยามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ยามานังเทวานังสัทธังสุตวา ตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวา นิมมารตี เทวาสัทธมนุสสาเวสุง นิมมานรตีนังเทวานังสัทธังสุตวา ปรณิปรนิมมิตวสวัตตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ปรนิมมิตวสวัตตีนังเทวานังสัทธังสุตวา พรหมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตาพาราณสิยังอิติอิสิปตเนมิ คะทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปติ อปติวัตติยังสมเนนะวาพรหมเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพรหมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติ อิติหะเตนะขะคะเนนะเตนะมุหุตตะเตนะ ยาวะพรหมโลกา สัทโทอัพภุคัญฉิอยัญจะทัสสะสหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปเวทิ อัปปมาโนจะโอราโลโอภาโส โลเกปาติระโหสิ อติกัมเมวะเทเวนังเทเวนุภาวังอะถะโขภควา อุทานังอุทาเนสิอัญญาสิ วัตโกโกนทัญโยอัญญาอัญญาสิวัตโพโกนทัญโย ติอิติหิทัง อายัสสมโตโกนทัญญัสสะ อายาโกทัญโยเตตวะ นามังอโหสีติ